สวัสดีค่ะ นี่ฮาวซินจาวสบายดี พบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนครูนิดหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันพุธ Wednesday นะคะ Today is Wednesday นะคะ วันนี้วันพุธเรามาเจอกันนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาทบทวน หน่วยที่เราได้เรียนไปแล้วเมื่อวานนะคะ เกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเด็กๆมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยที่ 12 ผิวสัมผัสรูปร่างรูปทรงนะคะ ผิวสัมผัสรูปร่างรูปทรง เมื่อวานนี้นะคะเราได้เรียนรู้ไปแล้ว แต่ก่อนที่เราจะเรียนเรามาทบทวนสาระที่ควรเรียนรู้กันก่อนค่ะ 1. วันจันทร์นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและชื่อของสิ่งที่มีรูปทรงต่างๆกันนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้ว 2 เมื่อวานนะคะ คุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงเป็นทรงกลมและทรงกระบอกนะคะ วันนี้วันที่3นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะคะ วันที่4ลักษณะและชื่อของสิ่งที่มีรูปทรงกรวย และ5ลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีผิวสัมผัสต่างกันค่ะ เรามาดูนะคะว่าเมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไร เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ สิ่งของที่เป็นอะไรลูก เด็กๆจำได้ไหมคะ สิ่งของที่เป็นรูปทรงกลมและทรงกระบอกนั่นเอง ทรงกลมได้แก่อะไรเอ่ย ทรงกลมก็จะเป็นพวกปลากระป๋องใช่ไหมคะ ลูกบอลไม่ใช่ลูกบอลนะคะ ลูกบอลนาฬิกาพวกนี้ แต่ทรงกระบอกก็จะเป็นปลากระป๋อง กระป๋องโค้กกระป๋องแคนพวกนี้นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม square นะคะ square ก็คือสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ เรามาดูนะคะ ลักษณะนะคะของสี่เหลี่ยมนะคะเป็นเส้นตรงนะคะ มีมุมสี่มุมก็คือ 1 2 3 4 เขาเลยเรียกว่าสี่เหลี่ยม เพราะว่ามีมุมสี่มุมนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆลองมาดูนะคะ วัสดุสี่เหลี่ยมรอบตัวเรามีอะไรบ้าง อันนี้ที่คุณครูสอนไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหม มีอะไรคะ หน้าต่าง ขอบหน้าต่าง บานหน้าต่าง นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม ต่อไปหนังสือสมุดนะคะ ทีวีนะคะ แบงค์นะคะ ธนบัตร โต๊ะ เก้าอี้ ใช่ไหมคะ มีอีกมากมาย กล่องนะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของวัสดุที่เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ เห็นไหมคะเขาบอกมาทำอะไรเอ่ย เห็นไหมเป็นกล่องนมนะคะ กล่องนม ตู้เก็บของ กล่องเครื่องเขียน กล่องของขวัญ หรือแม้กระทั่งตัวบ้านก็เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูแยกแยะกันไปอีกนะคะว่า สี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีหลายแบบใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่วันนี้นะคะเราเรียนรู้เกี่ยวกับสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมที่มีมุมทั้งหมด4มุมนะคะ4มุมนะคะ ด้านทั้งหมดเท่ากันนะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง มีโต๊ะนะคะที่มีความยาวเท่ากันนะคะ มีอะไรอีกคะ เดี๋ยวให้เด็กๆดูวันนี้แล้วก็ให้เด็กๆไปลองเปิดดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่สิ่งที่คุณหน่อยเอามาให้เด็กๆดูก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมคะเรามาดูอีกครั้งนะ สี่เหลี่ยมนะคะก็คือหน้าต่าง สมุดหนังสือนะคะทีวี นะคะแบงค์ธนบัตร แต่พวกนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ลูกเต๋านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหน่อยจะเอารูปภาพมาเพิ่มเติมให้นะคะ วันนี้เราเรียนรู้ไปแค่นี้ก่อนนะคะ เกี่ยวกับสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เรารู้จักนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ square นะคะ สี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ เรามาดูคุณค่าพระวรสารค่ะ นั่นก็คือความจริงนะคะ ความเรียบง่ายความพอเพียงนะคะ ความจริงที่เรามองเห็นก็คือเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ วัสดุเป็นของสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เราเห็นด้วยตานี่คือความจริงนะคะ และการดำรงชีวิตการทำ อยู่ในชีวิตประจำวันด้วยความเรียบง่ายความพอเพียงนะคะ ใช้จ่ายไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ คือ วันนี้คุณค่าพระวรสารก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามีแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เด็กๆทุกคนมีหนังสือ Standard ABC นะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำนักเรียนคะครูหน่อย อยากให้เด็กๆนะคะ หัดฝึกอ่านนะ แล้วก็โยงเส้นและระบายสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมๆกันนะคะ G ออกเสียงเกอใช่ไหมคะ เกอ เกอตัว L นะคะสองตัวนี้จะออกเสียงรวมกันเกลอเกลอ R นะเกอ R glass glass แก้วน้ำเกอ S grass grass หญ้าเคลเคล S class class ห้องเรียน H O hall H O H hall ห้องโถง ให้เด็กๆโยงเส้นโดยใช้ไม้บรรทัดโยงและระบายสีนะคะ และอีกหนึ่งหน้าค่ะ B O Ball B O A กับ L รวมกันเป็น all B all ball ball ลูกบอล W all wall wall กำแพง B O t boat boat เรือ K O t coat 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 นะคะ โทษทีค่ะ coat นะคะ K O t coat coat เสื้อโค้ทนะคะ โค้ทเสื้อโค้ทก็คือเสื้อคลุมเสื้อแขนยาวนั่นเองนะคะ เรายังไม่ทิ้ง phonics นะคะ เราต้องเรียน phonics ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าผู้ปกครองท่านใดไม่สามารถสอนได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ฝึกให้เด็กรู้จักตัวอักษร และออกเสียง sound phonics ให้ถูก ตัว B ออกเสียงเบอร์ A L นะคะ แค่นี้นะคะ และเดี๋ยวครูหน่อยจะนำคำศัพท์พวกนี้มาสอนเด็กๆให้ได้เรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยให้เด็กรู้จักออกเสียง A ถึง Z นะคะ เราจะมาออก A B C แล้วนะคะ เพราะครูหน่อยได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะครูหน่อยจะสอน A A B B นะคะ จะบอก A B เลยนะคะ A A B B C K แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกนะคะ ฝึกอ่านอย่างน้อยให้เด็กๆจำตัวอักษรให้ได้นะคะ ถ้าผู้ปกครองลำบากใจไม่สามารถสอนได้ครูหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ก็ช่วยครูหน่อยแค่ให้เด็กๆพยายามออกเสียง phonics ให้ได้แค่นั้นพอนะคะ ให้รู้จักตัวอักษรและเสียงของมันแค่นั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะครูหน่อยเป็นห่วงทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องจบลงเพียงเท่านี้บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ